โอฮโยโกไซมาสเพื่อนกินหาได้สัปดาห์นี้มีน้องปานสาวสวยที่คลั่งไคล้ประเทศญี่ปุ่นมาชวนสั่งอาหารญี่ปุ่นที่อร่อยสุดค้ยในโรบินฮูดกันให้หายคิดถึงประเทศญี่ปุ่นไปดูกันเลยเพื่อนกินหาไดทุกสัปดาห์นะครับรายการของเราเนี่ยจะเชิญสาวสวยมาเป็นเพื่อนกินของเราสัปดาห์นี้นะครับ ตั้งใจจะเชิญสาวจากแดนอาทิตย์ไทยคุณพระช่วงโควิดคุณทำได้ทำได้ก็เลยเชิญญี่ปุ่นแถวนี้มาแทนครับน้องป่านครับสวัสดีคออันนี้ก็ตาน้องป่านเนี่ยเป็นคนที่คลั่งใครในญี่ปุ่นมากเป็นเจแปนเลเวอร์ ว่าสิ่งที่ป่านชอบในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคือนอกจากอาหารเนี่ยอร่อยแล้วสิ่งที่ชอบมากคือชอบขนมอ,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 อยากมีก่อนก่อนเดไปมาสี่ครั้งต่อปีโอ้โหสี่ครั้งแล้วพี่เม้่ยงะครับไม่ที่สุดชอบเมืองโอซาก้าแต่ว่าวันนี้ไม่ต้องไปแล้วเพราะว่ามีน้องป่านนั่งอยู่ตรงหน้าพี่ก็แฮปปี้ผมก็ไปมาบ่อยมากครับไทยญี่ปุ่นดินแดนสนามกีฬาแล้วพี่แทนนะครับพี่เคยแบบแบกเป้ไปเที่ยวคนเดียวแบบอาทิตย์นึงเลยไปคาโดนี่แบบแทบจะทุกแบบเมืองของคาโดเลยอะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเรามีโรบินฮูดของเรานั่นเองซึ่งมีร้านอาหารหลากหลายมากบนแพลตฟอร์มโดยเฉพาะร้านอาหารญี่ปุ่นจังหวะก็คือสุดยอดวัตถุดิบสดใหม่น่ากินอร่อยสุโก้ยเที่ยวทริปผ่านอาหารแดนซามูไรค่ะนี่พูดถึงอาหารแดนซามูไรนี้ผมมีขนมโตเกียว่อาหารไยในประเทไไม่ไม่มีแต่แต่วันนี้ ไม่มีขนมโตเกียวมีแค่พี่คนเดียวพอไหวนะครับโอ้ยนี่ก็เป็นอีกแบบนี่ไงดูบ้าปกติต้องปานเป็นคนกินเก่งไหมครับกินเก่งค่ะกินไม่เลือกกินไม่เลือกด้วยค่ะกินไม่เลือกด้วยกินอะไรก็อาหารอะไรนะอาหารค่ะร้านอาหารที่เราจะเลือกมาจัดเต็มมากเราบอกได้ว่าอิ่มหนำแน่นอนพี่แทนครับอาหารที่สั่งมานี่คือครบแบบทุกเลยนะของเาวของหวานคืออะไรอาหารญี่ปุ่นเนี่ยไลน์อาหารในโรบินคูนเนี่ยครับมี เยอะมากเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านเลยครับขายคิดถึงญ,ญี่ปุ่นไปได้เลยทีเดียว <tes> ต,ต้องแล้วก็อ,อย่าลืมนะคะสาหรับผู้ชมทางบ้านนะคะที่พี่ถ่าไหนมีร้านอาหารญี่ปุ่นที่อยากจะแนะนําพวกเรานะคะช่วยคอมเมนต์มาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยะคะ่ะแจกว้าบแจกว้าบแจกว้าบแน,แน,น,นะนำร้านอาหารญี่ปุ่นได้ถ้าเรารู้จ์กันเรียบร้อยแล้วพร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะครับทเป็นประโชม เป็นควงมนเป็นไทยยังมีไงจัดมาเต็มยุทขนาดนี้ไม่หิวคนบ้างเหรอโโอ้หหิวแล้วค่ะพี่เม้งงั้นต้องรีบไปเลยนะเดี๋ยวปลาผมว่ายน้ำหนีไปหดมากโอเคไปรีบไปพี่ไปเลยครับคอนเซ็ปต์ของผมนะครับเป็นซูชิและซาซิมิครับซูชิและซาซิมิเนี่ยเป็นอาหารญี่ปุ่นแต่ถ้าผมชอบคุณเนี่ยเป็นแฟนกันไหมบอกคนทางบ้านเมนูแรกนะครับก็คือ แซลมอนโพโรซาชิมินะครับอันนี้คือ2แพ็คนี่คือ1นกิโลนะมีโพโรคือส่วนที่เป็นท้องเข้มดีเข้มรสมุนกุงป่าแซลมอนก็องป่านชอบไหมครับโพโร่เนี่ยชอบค่นะครับใช่ค่ะนี่มาถูกทางแล้วทำไมคะพี่ก็มีโพโร่ดูวยไหนคะนี่ต้องเรียกโพลโร่เรียกบอลโพโร่อันนี้ไม่ใช่โพโร่อันนี้คือแร่แซลมอนของร้านนี้นะครับเป็นแซลมอนที่ สั่งตรงมาจากนอร์เวย์เลยแล้วเขาได้แบบมาตรฐานระดับโลกผ่านแบบจะ build SPO มาเลยองค์กรอันดับหนึ่งในโลกเลยที้ดียคือการันตีเรื่องความสดความสะอาดคุณภาพอันนี้กินไดย่อคินเลยกินเลยคินเลยจิ้มใหญ่แน่นมากครับกลัวแน่นมากไม่ไหวแน่าสำหรับคนที่ชอบโฟกราโฟก้าที่ือตัดหางแซลมอนฮอล์โฟกราเมชิเมชิแซลมอนนะครับท็อปด้วยโฟกราหั่น มีแบบเบรนไฟมาอะไรอย่างเงี้ยครับดูดูดูรู้เลยว่าน้องป่านน่าจะหิวเป็นงานน้องป่านเป็นงรถเต็มเปนงานครับมันแบบมันละลายไปเลยปากเลยร้านนี้อีกเมนูหนึ่งที่พี่สั่งมาให้ก็คือปลาระชิราชิดงบุรีครับข้าวหน้าปลาดิบหั่นเต่ารวมก็จะมีทั้งแบบทูน่าปลาแซลมอนปลาฮามาจิไข่วาและก็อะโวคาโดไข่กุ้งไข่ปลาแซลมอนข่ามาค่ะคำแรกนะคะสายเฮลตี้อย่างป่านนะคะก็ต้องเลือก เอาวร์คันนอก่อนเลยค่ะโอ้โหโสวยและสุขภาพดีดีๆยี่งไปกินข้าวกับปลาได้ยังไงครับพี่กินปลาผมมีออรรนหนึ่งครับสูรุคอนเทมพอรารลี่เจแปนิสเฟรเวอร์นะครับสาทร่าเรียบดวดเอการไมราบินทา ฟิวชั่นสไตล์ญี่ปุ่นครับผมซูรุโรครับเป็นซิงเนเซอร์ของอร้านนะครับใช้วัตถุดิบ8ชนิดนะครับมีทั้งแซลมอนฮามาจิอคามิคานิอโวคาโดทามากะ มีแตงไฟญี่ปุ่นไข่กุ้งนะครับโทบิโกะแล้วก็ราดซอสสูตรพิเศษของทางร้านด้วยร้านเนี้ยมันเป็นร้านแบบผสมผสานอาหารญี่ปุ่นกับซูชิตาไทยหยกพี่พี่ทางบ้านทราบไหมคะว่าซูรุแปลว่าอะไรพี่บอลทราบไหมคะนี่เลยนี่เลยนี่แปลว่านกกระเรียนนะคะซึ่งความหมายทางญี่ปุ่นเนี่ยนกกระเรียนก็คือโชคดีอยู่ทองไหลมาเทมาที่สำคัญยังลัคกี้เป็นเราพี่น้อง อนนี้อีกเมนูนึงครับเป็นซิกเนเจอร์เหมือนกันอันนี้ชื่อว่าเออร์เบิร์นซาชิมิเซตอันนี้นะครับเป็นแบบแซลมอนสดๆจากนอร์เวย์เหมือนกันนะครับมีปลาฮามาจิซาบะท้องแซลมอนแล้วก็ปลาหมึกยักษ์คาโกะนะครับอันี้อล่ยปิคนกรวมเลยเป็นรวมแบบซาชิมิที่แบบคนไทยนิยมอ่ะไอ้ที่คนไทยนิยมนี่คือปกติผมเห็นเขาชอบกินปลานินปลาช่อนอะไรไม่ใช่เหรอคะชาวบ้านไทยชาวบ้านไทยคนไทยเป็นอาหารญี่ปุ่นเป็นต่างชาติญี่ปุ่นที่คนไทยนิยม เมนูสุดท้ายในราเมีงชื่ออุนางิฮิจิกิมูชิครับเป็นข้าวปลาไหลห่อใบไผ่ครับคือจะเป็นข้าวที่คลุกกับสาหร่ายญี่ปุ่นนะครับผมว่าเมนูนี้พี่เม้งอ่ะชอบแน่ๆทำไมครับอบเหมือนก็ได้ไปทางนี้ไม่เกรงใจภรรยาเลยน้ำป่านชิมดีกว่าป่านชิมป่านสายชันดีกว่าในข้าวจะมีดำๆอยู่เตรงกลางดำๆนี่คือสาหร่ายครับอันนี้เขาเรียกสาหร่ายฮิจิกิพยายามนะะฮความชอบคือพูดจริงๆเหมือนเหมือนจริง ป well, e wow, like, ุ่ดไม่ได้เวิร์กใช่ไหมอร่อยหวานมากให้ให้ปลาไหลดีมากหวานแบบซอสอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้าวก็หุงดีมากที่สำคัญคือมันมีกลิ่นหอมของตัวใบไผ่ใบไผ่หอมมากแล้วปกติเวลาที่ป่นไปญี่ปุ่นอะป่านชอบอาหารญี่ปุ่นของ ที่ชอบสุดๆมีไปเที่ยวมาไปกินข้าวหน้าปลาไหลเหมือนกันคือไปกินร้านดังร้านหนึ่งเขาไม่มีภาษาอังกฤษแล้วคือเดินไปเรื่อยๆอ่ะเฮ้ยร้านอยู่ไหนวะแล้วคือหิวข้าวด้วยนะโชคดีมากอยู่ดีดก็มีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเดินมาสะกิดข้างหลังเอารูปให้เขาดูเขาก็จับมือเราวลากไปเลยนะใช่ใช่นี่ก็เลยเจอแบบคนญี่ปุ่นเขาจะเป็นคนอย่างเงี้ยแบบเวลาสมมว่าเราแบบเหมือนทำตัวเดือดร้อนเนี่ยเขาจะพร้อมจะช่วยเหลือก็นั่งรออยู่สักพักหนึ่งก็ได้ไปกินนนี้ก็เชิญเราเขาไปด้วยนะไปกับเขาด้ววยยยยยยยนะแแตต่่่่่าาอออออรรรรสชชิบบใใใกกลลล้้เเเคคีีงงม เพราะวัตถุดิบที่มาก็เห็นบอกมาจากทนู่นเหมือนกันทั้งข้าวทั้งปลาไหลด้วยปลาไหลเป็นปลาไหลน้ำข้าวใช่ครับตอนนี้นะคะป่านยังมีอีกร้านหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นร้านเด็ดทเลค่ะเป็นไงคะแซลมอนคูนอย่างนี้ร้านนี้มาจากฟาร์มแซลมอนเดลิเวอรี่นะคะแซลมอนหรือปลาส้มเนี่ยน่าเป็นที่นิยมในหมู่คนไทยทั่วทั้งประเทศของร้านฟาร์มแซลมอนเดลิเวอรี่ของเรานะคะเขาเคลมว่าเขาใช้แซลมอนสดไม่เกินหนึ่งวัน คือถ้าหนึ่งวันปุ๊บคือทิ้งเลยจ้ะไม่อยู่แถวไหนจะีไปรอไม่รอได้ทิ้งแต่เราไม่ซื้อนอกจากโชว์อย่นะคะยังให้น้ำจิ้มซีฟู้ดคือตอบโจทย์คนไทยที่ชอบกินของไทยเลยไเแซ่ดอย่างเราอะขอจิ้มโชยุอะขอด้วยด้วยดูดูดูตราบกันแม้ว่าปลาแซลมอนหรือปลาต้มเนี่ย ที่ขายอยู่ในโรบินพูลเนี่ยเราขายไปแล้วกี่ตันขายใน3เดือนนะคะคุณพี่แล้วใช้คําว่าเป็นตันด้วยนะเป็นตันไม่ได้เว่อร์อันนี้คือเรื่องจริงนี่คือเอาแฟกมาพูดสองพันสองยืนยันว่าสองตันผมเอาสักห้าตันเลยฮะสามหัวสามสามหรอแต่สัญญาว่าจะมีรางวัลใช่ไหมครับก็มาตัดที่บอลนะคะโอยอะเฉลยนะคะมีลูกค้าสั่งแซลมอนทั้งหมด5ตันเฉพาะในแอปโรบินพูลแต่ว่าคนไทยที่กินแซลมอนกันแบบ ใาากดชอบเมน,นูไหนจ๊ะใช่ชอบที่สุดใช่ไหมก็ต้องเป็นปลาสม้ม<น>มาอดเราก็กิมกับซูชิและซาซิมิเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูของ พี่เมียงดีกว่าว่าพี่เป็นอาหารระเตรียมอะไรมาให้น้องป่าล่ะครับคอนเซปต์นี่เลยน้องป่าคิดถึงญี่ปุ่นออริจินัลแบบอิ่มท้องโอ้โหยิ่งกินและยิ่งเห็นหน้าน้องยิ่งอิ่มใจวันนี้สองร้านที่ผมแนะนำคือจะเป็นร้านที่เป็นออริจินัลมาจากญี่ปุ่นอีกร้านหนึ่งเป็นร้านที่คนญี่ปุ่นอยู่เมืองไทยเป็นคนทําร้านแรกก่อนทงคัตสึหมูสันนอกและสันในหมูสันนอกกับสันในมันต่างกันยังไง หมูสันนอกนะคะจะเป็นหมูที่มีความนุ่มฉ่ำมันฉ่ำเพราะว่ามันฉ่ำเพราะว่ามีไขมันแท้มากกินหมูติดมันอร่อยนะนี่ก็หมูติดมันหมูสันนอกนะคะไม่มีมันแท้คือมันแท้มคือของทั้งคำทั้งคำเลยเหรอครับซึ่งร้านนี้เป็นสูตรดั้งเดิมครับจากนางาซากิ ตั้งแต่ปี1963นะครับซึ่งร้านนี้เขามีทั้งหมดร้อยกว่าสาขาที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าที่เมืองไทยเปิดแล้ว5สาขาเขาส่งเชฟมาจากญี่ปุ่นเลยให้ความสำคัญกับเรื่องของวัตถุดิบแล้วก็รสชาติคุณภาพในการปรุงอาหารมากมีหน้าแหละพี่เมนคือกินที่เนี่ยรู้สึกเหมือนไปกินที่ญี่ปุ่นอย่าบอกนะว่าเคยกินร้านมาแล้วร้านนี้ที่ญี่ปุ่นแล้วคือร้านนี้เคยไปแล้วเหตุคนต่อคิวยาวเหรอยู่ญี่ปุ่นคิวยาวอยู่เมืองไทยกดกดเป็นฮุแป๊บเดียว พี่เม้งหมูร้านนี้เขาใช้หมูแบบไหนครับอ้าว <c oughs> นี่เขาเรียกหมูออแกนิกหมูเลี้ยงตามธรรมาชาติปลอดสารพิษก็<อ><อ>แต่น้่นพรอไอ้น้ำมันที่เขาใช้ทอดเนี่ยเป็นสลัดออยดีต่อสุขภาพ<อ>และสุดท้ายที่คุณทานนี่ออริจินัลมาจากญี่ปุ่นจริงๆคือ,อกะหล่ำปลีขอกินกะหล่ำก่อนรสชาติเป<อ>็นกะหล่ำปลีญี่ปุ่นนี่ชื่อหวานกรอบไม่เหม็นเขียวเป็นไงเป็นไงเป็นไงรสชาติหวานมาก มันข่ำน้ำป่ะนะบอกแล้วว่าออริจินอลที่ผมจัดมาให้เฮ้ยดีดีมากทั้งทานนี่คือทงข้าสื่อไก่น้งป่าพี่ไม่ถึงพี่ให้พี่ห่อได้ค่ะไม่ถึงก็ไม่ต้องกินไม่ถึงก็ไม่ต้องกินีค่ะขอบคุณครับโอ้โหคำนี้น่าจะอร่อยที่สุดแล้ว ชอบตรงที่แป้งตรงตรงหมูเนี่ยครับมันกรอบมากไม่มีไก่เมื่อกี้ผมมีไก่ใช่ไหมโอเคมันอร่อยจนแยกแยะไม่ถูกแยกไม่ออกเพราะผมโฟกัสที่แป้งที่นี่ไงสะดวกสุดคือสั่งผ่านโลบินอูดถ้าส่งเริ่มต้นที่ก้าวบพระช่วยถูกมากคืออยู่บ้านอะยอมรับว่าสั่งสั่งจริงแล้วเวลาไรเดอร์มาส่งนะโอ้โหทำให้ยิ่งใจเต้นอันนี้เป็นที่ขึ้นชื่อมากอีกหนึ่งเมนูนี่เลยข้าวหน้าสุโขเร็ หมูผัดเผ็ดไข่คนซึ่งความเผ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าเผ็ดสไตล์ญี่ปุ่นก็จะแตกต่างออกมามันจะไม่เผ็ดจัดจ้านหรอกมาที่ผมมามีพร้อมไข่พร้อมหมูแล้วครับด้วยด้วยเป็นไงเป็นไงเป็นไงคป็นไะหมูก็ไม่เผ็ดมากหรอแล้วมันตัวไข่มันมาตัดพอดีมันเผ็ดแบบญี่ปุ่นซึ่งข้าวหน้าซูโบโรนะครับจริงๆแล้วก็มีหลายหน้านะมีเนื้อหมูไก่ปลาแล้วก็จุดขายคือเขเอามาบดแบบนี้สับละเอียดละเอียดแล้วก็มาทานแล้วก็ผสมกับไข่คน ร้านที่สองโอ้โหยาชิมะเป็นโฮมเมดสไตล์ญี่ปุ่นเลยซึ่งเจ้าของร้านเขาเป็นคนญี่ปุ่นเดี๋ยวให้น้องป่านชิมนิดนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บถามนิดนึงครับน้ำแกงกะหรี่เป็นไงอ่ขมข้นมากเข้มข้นมากเขาใช้วัตถุดิบ30ชนิดเลยดัจกินหรอพี่ไม่พอ เขาปรุงแล้วก็เก็บเอาไว้เนี่ยสองวันเต็มเต็มให้มันสารมันตกตะกอนแบบว่ารสชาติมันเข้มข้นี่วันที่สามค่อยมาเสิร์ฟให้พวกเราทานพูดขนาดนี้ต้องตามาน้องปาเดินรับประทานวันนี้ผมจัดมาให้สามจานมีอะไรบ้างเนีมอย่างมีอะไรครับแกงกะหรี่เนื้อแกงกะหรี่หมูทอดและก็แกงกะหรี่หมูผสมเนื้อสอดไส้ชีสซึ่งจริงๆพวกคุณสามารถเลือก์ออปิ้งได้ด้วยนะหอมหวานแบบ กลมกลมคือมันไม่เผ็ดเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้เค็มหรือว่าหวานคือรสมันแบบนัวๆแบบว่าคือมามิร้านนี้มีความสามารถในการทําแกงกะหรี่หมูด้วยอ๋อซึ่งรสชาติอร่อยไม่แตกต่างเมื่อกี้ผมทานหมูไปแล้วคือแบบว่าใครที่ไม่กินเนื้อก็กินแกงกะหรี่ร้านนี้ได้เพราะว่าเขามีแกงกะหรี่หมูอันนี้คืออะไรครับหมูผสมเนื้อสอดไส้ชีสโอ้โหอันนี้ไม่เคยได้ยินเลยขอลองหน่อยนะพี่นานเลยที่มา ของพี่หนูชอบอันไหดมากที่สุดถ้าถามป่านนะป่านชอบให้จานนี้ค่ะหมูสันในทอดทงคัตสึเพราะด้วยความที่ส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยกินมันเยอะก็เลยชอบหมูหมูที่มันเนื้อนันแน่นมันแซบนิดเดียวตอนนี้ถึงคิวผมแล้วครับผมรอมานานคอนเซ็ปต์อะไรครับพี่กอนคอนเซ็ปต์ของผมวันนี้คือเมนูเส้นมัดใจหวานแค่ไหนก็ไม่เท่าเลยหนูยังไม่รับโบนัส ผมนำานนจากร้านนี้ครับปลาคาระราเมง,งนี่วันนี้ผมนำมา2เมนูมาจากสาขาสุขมุมว<อ>ิท39แต่ว่าร้านเนี้ยเขามีสาขาในประเทศไทยนี่เยอะมากและที่สำคัญเนี้ยนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเมืองโตเกียวด้วยคนที่ไปญี่ปุ่นหลายคนน่าจะเคยกินต้องไปบอ,อวกว่าเคยไปญี่ปุ่นบ่อยเคยทานไหมครับไปญี่ปุ่นต้องเคยเลคะเป็นเจแปนิสเลิฟเบอร์ขนาดนสำหรับเมน,นูแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือชาชูเมนน้ำซุปเขาเนี้ย เป็นเอกลักษณ์มากต้นตำรับเลยนะครับน้ำซุปของเขาก็คือทำจากโชยุมุกาจูแล้วก็มีจหรลายโปด้านหน้าเห็นไหมครับเส้นราเมงเป็นเส้นราเมงเส้นเล็กอแล้วก็น้ำซุปเป็นแบบซิกเนเจอร์เป็นโชยุซุปได้เลยครับพี่เมงซันโคอิชิราเมงซุปกระดูกหมูเข้มข้นมากอันนี้คือเคี่ยวจนแบบได้น้ำซุปที่เข้มข้นโปะมาด้วยหมู ชาชูแล้วก็หมูสามชั้นด้วยมีคอลลาเจนแล้วก็วิตามินอีด้วยจรเหรอใช่พี่เนื้อหมูสามชั้นคือแบบคอลลาเจนเยอะยุ่ยเหรอยุ่ยมากค่ะแบบสดร้อนแล้วแบบเป็นชื่นใจไหมใช่อร่อยอร่อยเลยเป็นอันนี่เ้นสุตน้ำเห็นไหมฮะน้ำแบบมีคอลลาเจนนะพี่ปากบอกว่าละลายละลายในปากเลยเหรอใช่พี่จริงๆรพี่เมงเส้นเขาเหนียวนุ่มนะไม่ไม่แบบเละหรือไม่แข็ง เราเติมความรักไ่เส้นแล้วนะครับผมยังมีของหวานพี่ผมจะได้ใจน้้งปากก็เมนูนสุดท้ายนี่แเละครับผมตอกแล้วว่าเห็นหน้าตาของอ้โหยอย่างเงี้ยผมสายหวานสายหวานนะครับสายหวาน <laughs> สำหรับของหวานชุดนี้เนี่ยมาจากร้านลิตเติ้ลสวิตซ์ไดฟุกุน,นะครับแล้วร้านเนี้ยเปิดมาแล้ว2ปีเข้าขายมา2ปีแต่ไม่มีหน้าร้านแต่ขายดีมากดีดเลยไม่ได้เดียว ต้องสั่งโรบิฮูดถูกต้องใช่ตัวแป้งนี่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะฮะจริงมากจริงคือดูจากสตรอเบอรี่อ่ะลูกใหญ่มากใหญ่มากจ,จะบอกว่าอันนี้คือไฮไลท์ของที่ร้านเลยตัวสตรอบเบอรี่สตรอเบอรี่นี่นำเข้านะครับาจากเกาหลีญี่ปุ่นอเมริกานะครับแต่ว่าเขาจะหมุนเวียนการสั่ง วันนี้ผมสั่งตัวนี้มาเลยนะครับไก่ฟุกุเป็นไซส์ M มาให้ลูกกอบไหมนะน่สตรอเบอรี่เห็นไหมฮะแล้วนี่ดูใหญ่มากดู box set เขาครับน่ารักมากนะน่ารักซื้อเป็นของฝากนี่ไซส์อะไรครับไซส์ M ครับไซส์ M อ่าเนี่ยทานได้ซื้อเป็นของฝากได้ด้วยเนาะต้องต้องสตรอเบอรี่คือแบบเต็มเต็มนะครับนี่ไงก็ผมบอกว่าเขาอ่ะนำเข้าจากต่างประเทศมาครับแล้วที่ผมกินเขียวเขียวนี่คืออะไรครับอันนี้คือโมจิไส้ชาเขียวครับพี่แต่วันนี้ไม่ได้มีมาแต่ไส้ชาเขียวนะยังมี โมจิช็อกโกแลตลาวาแล้วก็โมจิไส้ขวแดงด้วยช็อกโกแลตลาวานี่กินแล้วแบบไส้ไหลอะไรแ่บนีไส้ไหลแล้วถึงวานท้องคารากิรีเลยนะพี่ไม่นึกว่าคุณจะแนะนำอะไรแบบนี้มาให้พวกเราได้ดูแบบขันหน้าตาก็ผมบอกแล้วว่าวันนี้ผมทำกันบ้านมาดีน้องป่านชอบเป็นลูเล่นเน่ากันครับโอ้โหแหมป่านนะคะเป็นสายหวานปังก็ต้องชอบของหวาน ปู่ๆอันนี้แนะนำจริงๆอร่อยอร่อยมาสุดท้ายแต่ว่าแบบหวานหวานดีจริงอันนี้ดีจริงติดชื่นด้วยนะแบบถ้าป่านชอบพี่ก็ดีใจในพ่อป่านเป็นแขกรับเชิญในเทปนี้ทั้งทีนะคะป่านมีเตรียมขนมไม่แพ้ไม่น้อยหน้าพี่บอลนะคะโอ้ หน้าตาสวยงามเหมือนคนสั่งมาเลยอ่ะบอบอกชื่อร้านก่อนนะคะร้านนี้คือแคนแพนเค้กแพนทรีรัชโยทีเป็นแพนเค้กอิมพอร์ตมาจากญี่ปุ่นร้านนี้คือได้เบส number one แพนเค้กเฮาอิมพอรสากาด้วยโอ้ไม่พอนะะคไม่พอคือติดอันดับหนึ่งในสิบเอ็ดร้านแพนเค้กที่อร่อยที่สุดในโตเกียวคนญี่ปุ่นนะคะคือเขาอ่ะชอบนิยมทานแพนเค้กกันสังเกตไหมคะเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยทุกร้านขายขนมแน่น มีแพนเค้กอยู่ในร้านด้วยแพนเค้กของร้านแกรมร้านนี้นะคะสังเกตความฟูเพราะว่า<ป>เขาใช้<ป> กรรมวิธีการทำในการอบแบบคือแตกต่างจากร้านอื่นแป้งมันจะไหนอะใช่มันจะมันจะเท็กเจอร์มันจะนุ่มเบาแล้วคือซอฟมากตอนที่มาเปิดในประเทศไทยปั๊กก็ไปเข้าคิวนะคะต่อแถวใช่เลยต่อแบบต่อคิวยาวมากเคยเคยเคยเห็นนี่อยู่แต่รู้ป่ะสั่งพานเราเป็นทูตไหมโอ้โหเมนูที่เป็นซิกเนเจอร์ของเขานะคะอันแรกจะเป็นพ p r e m i ยมแพนเค้กแอทโฮมทานร้อนๆหรืว่าออกจากเตาร้อนๆใช่ค่ะทานคู่กับ ครีมใช่แล้วก็มีอันนี้นะคะเล็กๆ นิ่วกลับบ้านได้ง่ายๆอันนี้คือพรีเมี่ยมทูโกลค่ะเป็นแบบออริจินอลนะคะน่าทานมากอันนี้จะเป็นกินเย็นใช่กินเย็นกินเย็นแล้วคือมาในกล่องนี่คือมีหลายอันคือแชร์กับเพื่อนได้ด้วยแต่นี้เมนูพรีทซนัลสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะเป็นเมนูใหม่ที่เพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆของเดือนนี้เคียงคู่กับมินิพรีเมี่ยมสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะจิ้มินเี๊ยนี่เรายังไม่ได้ชิมเลยนะอภิธานกินโชว์ค่ะกินโชว์อ๋โอ้โหอย่างอี้เลยอ้ว บสรบปะรดมันมีความเปรี้ยวหวานกำลังดีตัดกับแพนเค้กนุ่มๆตัวนี้คือทานแบบร้อนเนาะมันจะอุ่นดีครับโอ้ยคือติดหนวดเลยเนี่ยไม่คือมันนุ่มมากจริงแบบแค่เอาเข้าปาก,กมาันละลายไปเลย<ม>น้ำป่าชอบทานของหวานเนี่ยแล้วพี่เป็นเบาหวานเนี่ยน้ำป่าชอบไหมครับอืฉันช่องสากเป็นช่องสากขับหับยาครับพี่ก่อนรับยาทำให้พิจารณาซะ่าไหร่ครับเห<ม>็นกินของหวานตลอดเลยโหตัดร้อน ไะถ่ายรูปได้ด้วยไปอวดเพื่อนๆบนากินสาเก็บได้เป็นยังไงในขนาดนี้ไปเพิ่งเคยทำแน่เลยสาธิตหน่อยสาธิตแอคแรกนะคะขอเบาๆยิ้มคู่อ๋อนี่เบาแล้วเหรอเบาๆเบาๆแอคที่สองนะคะขอบอกว่าเน้นขายอาหารไข่โอ้โหใครเห็นในไอจีเนี่ยบอกว่าน้ำลายไหลแอคที่สามนะคะสำหรับคนที่ไปเป็นคู่ให้ให้คนจอดกินขาเป่นพอได้กินของพี่ไปก็พี่ก็เผืออหางเรามาสนุกกันดีกว่านะครับว่า ที่เราสั่งมาจากโรงพุดวันนี้มีร้านอะไรกันบ้างอของผมเนี่ยคือซูชิชิโร่สาขาเดอะคริสตัลพาร์คแล้วก็ซูรุคอนเทนต์แารีเจแปนิสเฟเวอร์นะครับสาขาเรียบด่วนเอกมัยราบินคาออคของป้ะาะระก็จะเป็นฟาร์มแจวันเดลิเวอรีค่ค่ะลุกเม้งครับฮามาคัตสึริงเกอร์ฮัตสาขาธนยะศรีลมนะครับแล้วก็ยัชชิมะครับของผม บาคาระรามเมงสาขาส่งฟูมิิทเกแล้วก็ลิตเติ้ลสวิตในฟุกุคครับแล้วก็ปิดท้ายกันด้วยแกรมแพนเค้กแพนที่รัชโยธินค่ะสา้าจะเติมต๊ะมื้อทุอ่างที่เราสั่งกันมาวันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสั่งมาอร่อยที่บ้านได้ผ่านอแอปเทชันโรบินฟูดครับผมบและที่สำคัญตอนนี้ ค่าส่งรากอต้นแค่เก้าบาทแล้วยังมีโปรโมชั่นดีๆอีกเพียบเข้าไปติดตามในแอปพลิเคชันโรบินคุนของเราได้เลยครับถ้าใครยังไม่มีก็ดาวน์โหลด StoreP l a y s t o ส e ครครับสำหรับร้านไหนนะคะที่อยากให้เรามารีวิวอาหารอร่อยๆเพิ่มยอดขายสามารถทิ้งข้อมูลผ่านอีเมลด้านล่างได้เลยนะคะมาติดตาม และความสุขแบบนี้ได้ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ของ s c b Thailand นะครับครับผมเดี๋ยวเรามาทิ้งท้ายคำคมจริงเริ่มที่ใครก่อนอาผมก่อนลวกันถ้าอยากกินซูชิต้องไปร้านอาหารญี่ปุ่นแต่ถ้าอยากเป็นแฟนคุณต้องทำไงครับโอ้ยอภิบายอิบายของผมนี่นี่เลยครับข้าวหน้าปลาไหลเนื้อนุ่มๆหรือจะสู้แก้มนุ่มๆของเราได้ลองดูรต้องกับดูโอ้ยอย่าครับอย่าเป็นเงาโอ้ผมต้อง เรื่องกินผมไม่เคยยอมแพ้แต่เรื่องรักแท้ไม่รู้ทำไมถึงแพ้ใจเธอ,อยมดยป้านะคะรักแท้ก็เหมือนการขีปเต้าหูขีบแรงไปก็ไม่ติดขีบเบาไปก็เลยข่ะเอะกินไม่ใช่หวะเอาม่ะบ้าน คีบเต้าหู้คีบเบาไปก็ไม่ติดคีบแรงไปก็เละค่ะโอเคะฉะนั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นตีมอาหารแบบไหนเรามาติดตามชมกันได้ที่นี่นะครับสวันนี้ก็สวัสดีครับเคื่องกินหาได้